อยากเล่น เอ็ม วี มานานมากแล้วอะแล้วก็ไม่ได้เล่นสักที นี่ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่เอกไวฟล็อกค่ะ ติดต่อได้นะคะ ยินดีมากเลยค่ะ อยากเล่น เอ็ม วี ชอบค่ะ
เขาก็ขายของเก่งแล้วนะแม่เรา
เพลงชื่ออะไรก่อน
แต่เขาขาย hard sell นะ จ้างหนูเถอะค่ะเงี้ย
วันนี้เรามีผู้ชายสองคนค่ะ ก็คือน้อง kinn เป็นนักร้อง แล้วก็มีเป็นเป็นพระเอกเล่นเป็นแฟนเราชื่อฮิเดกิสองคนนี้เป็นนักฮอกกี้ด้วยนะคะลองคิดดูว่าผู้ชายสองคนเนี่ยเขาไปเล่นฮอกกี้กันแล้วแบบเท่ขนาดไหน
พระเอก
เขาจะต้องแย่งชิงเราหรือเปล่า
ฮะ เฮ้ยเขาก็ต้องแย่งชิงเราดูเป็นคนสวยอีกแล้ว
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงผิดกติกาค่ะ
โอ้โหที่กะว่านางจำไม่ได้นะเลยถาม
แต่เราต้องเล่นหรือเปล่าไอซ์สเก็ตอะ
เราต้องเล่น
เคยได้ไหมคะ
ไม่ไม่เคย เคย เอ๊ะเคยเคยถ่ายละคร เรื่องสุดร้ายสุดรัก แล้วก็มีไปเล่นไอสเก็ตกัน แล้วอันนั้นอ่ะโก้ก็เป็นคนแบบว่าจับเรา แต่ก็คือไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายแล้วก็คือทั้งคู่อ่ะเขามีให้เกาะไอ้เพนกวินอ่ะ ที่ของเด็กอ่ะ
อ๋อนี่ไงเขากำลังมาขอ
ต้องพยุงตัวเองอ่ะ คราวนี้เราไม่ใช่เพนกวินแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะให้ผู้ชายสองคนช่วยเราพยุง
แม่
ภูมิใจในตัวลูกสาวมากเลยค่ะ
บ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องจำไม่ได้นี่ใครอ่ะ
น้องไม่ชวนคุยด้วยแล้วเลยอ่ะจำไม่ได้
ยืนเทียบกันเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวได้อยู่นะวัยเดียวกัน
เราก็ตัวเล็กอยู่นะก็วัย
วัยเดียวกันเรา
วัยเดียวกัน
เดียวกั
เท่ากันเท่ากัน
น เรียกเพื่อนเลยอ่ะ
ต่างเราต่างกันกี่ปีครับ
อุ้ย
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 กินอายุ
ถามถาม
หลบก่อนดีกว่า
เท่าไหร่ก่อนดีกว่า
ถามถามได้ไหมครับ
ว้ายได้
อุ้ยมือมือล่วงเลยเหรอล่วงเลยเหรอ
มืออ่อนเลย ไหนลองทายอายุ
ทายอายุเหรอ เราคิดว่าเลขหนึ่งอ่ะ
ไม่ ไม่ให้กินให้กินทายอายุพี่บัว
ให้ kinn ทายอายุไม่เอา
kinn ทายอยู่พี่บัวดีกว่า
อย่าทายเลย
แล้วแต่ว่าจริงๆคิดรู้อายุพี่บัวแล้ว
อ้าว
แต่แต่ว่าตอนแรกก็ตกใจ
ไม่บัว
อยู่ๆก็เด็ด
ขอโทษ
ตอนแรกคิดว่าเท่าไหร่
อย่างยี่ยี่สิบห้า
นี่ เราคิดอายุเท่าไหร่
คิดคิดว่าคิดเท่าไหร่ครับ
สักประมาณยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
อ่า kinn สิบแปดเดือนหกครับ
ไม่กล้าเรียกเลยเรียก kinn เฉยๆยังโอเค เรียกเพื่อน kinn เนี่ยแบบ และนี่ค่ะ
เฮ้ยบังเอิญนะทำไมอ่ะเหมือนกันเฉยเลยอ่ะ
เป็น stand-in ได้เลยนะคะ
ฝาแฝดปะเนี่ย
เล่นแทนได้เลยนะคะเนี่ย
ก็ได้
ก็ได้ นี่ขอแนะนำแฟนนะคะ
แฟนครับ เขินจัง
ฮิเดกิค่ะ วันนี้
ผม
มาเล่นเป็นแฟนในเรื่องค่ะ
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
รักกันมาก
เขินแล้วเนี่ย
เราต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วย นี่เขาเป็นนักฮอกกี้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูเขาเล่นฮอกกี้ด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับ
หมดเรื่องคุยหรือยัง
โอ้ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วว่าคือคุยกันไปเยอะมากเลยอ่ะคุยกันเยอะมากนะแต่พอกล้องมาแล้วจะแบบกล้องมาแล้วกล้องมาแล้วคุยอะไรดีอะไม่รู้จะคุยอะไร
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแค่นี้ แค่นี้แค่นี้ครับแค่นี้ สามสอง
หมายถึงบัว
โอเค เปิดหน้าครับ
แฟนเขินอ่ะ
ดี
feel แบบนัดเจอผู้ชายที่ลานไอซ์สเกตค่ะ
เล่นเล่นไม่
สมัยสมัยสมัย
เล่นไม่เป็นนะแต่ยืนแบบเนี้ยยืนแบบพี่
สมัยก่อน
โอ้ยืนเกาะอย่างนี้
บัวคือยืนดู แล้วก็ผู้ชายอยู่ข้างใน
ถ้าเข้าไปก็เพนกวิน
เหมือนเหมือนฉันฉันไปจีบเขาเองเลยอะไม่ใช่เขามาจีบฉันนะเหมือนแบบผู้ชายเขินอะ ชุดยูนิฟอร์ม สาวร้านไอซ์สเกต
สอบพนักงานค่ะ
พนักงานนี่ชุดพนักงาน
พัดลม พนักงานแบบนี้มาสเก็ตทุกวันเลย
แฟร์ที่สุด แฟร์ที่สุดลูกสาวทำงานอยู่ในนี้นะ
ต้องเล่นแล้วเหรอ
ต้องเล่นแหละ ทำได้ จะรอดูนะว่าเราจะได้หรือไม่ได้
ไม่เปลี่ยนชุดแต่ว่าเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ถอดข้างนอกก่อนเป็นแบบ
ชุดนี้ตลอดไป
ใครเป็นคนใครเป็นคนลากใครเป็นคนลากนะ
สเก็ตชุด
ใช้คำว่าลากเลยเหรอคะ
ลากเหรอ kinn
ใช้คำว่าจูงพอ
ส่วนพี่ไปกับฮิเดกิ
จับมือ
คือตามสบายเลย
ฮิเดกิกับบอล kinn กับบัว
ใส่ใส่ fur มาด้วย
ใช่ kinn กับบัวปากกับฮิเดกิ
มีนางเอกสองคนนี่เอง
ใช่มีนางเอกสองคน
สองคนอุ้ยบ้าเหรอ
บอส ไปยังไงวะ มันดูเหมือนจะถอยหลังเลยอ่ะ
ทำไมไม่ไปข้างหน้าล่ะ
มันมันจะถอยไปข้างหลังอะเมื่อกี้ลองพยายามเดินไปข้างหน้าแต่ขามันไปข้างหลังอะ เออ
หรือว่ามันมีที่แบบนั่งไหมแล้วกินเข็นถ้าคนจะล้มพี่บัวต้องแบบจับอย่างนี้นะ
อ๋อ จับอย่างนี้เหรอ
ห้ามปล่อยหงายหลังนะต้อง
คือแบบ
ถ้าจะถ้ามันเพราะมันจะไม่มาเล่นมันไม่
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเขาขู่เราอ่ะ
มันก็ต้องแบบไปข้างหน้าเพราะเดี๋ยวข้าง ข้างหลังมันอันตรายอ่ะ
ซ้อมท่าลมไว้ก่อนเลย
เออแต่ว่าถ้าข้างหน้าอย่างเงี้ยย่อมันจะไม่ค่อย
มันจะมันจะอยู่ได้อะมันจะยืนได้ใช่
เออมันจะอยู่ ก็ ชัดเจน
วิวิวิ
มันขามันมันจะไปอย่างเงี้ย
เอาออกคอนโทรอยู่นะ
ค่ะ
กรี๊ดดังมาก
กรีดดังมากพอตกใจเมื่อกี้จะหงายแล้วไงกรีดดังเลยเหรอ
ลอนเสร็จเลยจ้า
มันก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ตอนแรกถามน้องว่ามันไม่ต้องใช้เวลานานมากใช่ไหมเราเราจะเป็นเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เงียบไปแบบนึง อ่ะเข้าใจแล้ว
เป็นคนโกโก้ไง
ไม่ได้สิเราต้องเป็นคนสวย เราทำงานที่ลานไอซ์สเก็ตนะเราต้องเล่นไอซ์สเก็ตเป็น
เฮ้ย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 อ้าว กูพยายาม
ก็พอเลี้ยงได้แล้วนะแต่บางจังหวะพอมันแบบ พื้นมันหงึกงักอ่ะมันก็ยัง ก็ยากอยู่อ่ะ
แพลบอกว่าเจ็ดโมงเช้าก็เล่นเป็นคนนี้
เจ็ดโมงเช้า ถ่ายไปเรื่อยๆเฮ้ยเนี่ยมันแบบหวาดเสียวมันจะหงายหลังอ่ะ
ป้ายไฟก็มา
งานป้ายไฟ
งานแฟนคลับลูกอ่ะ
เอฟซีเอฟซี
เอฟซี
ก็คงต้องยอมก่อนก็คงต้องถอยก่อนนี้ <laughs> อย่าอย่าร้องเลยเดี๋ยวเพลงเขาเสีย เขาเผาน้องอ่ะ
ลูกของน้อง
เผาน้องเขาเผาน้องตัวเองเลย
เฮ้ย
เออเป็นเด็ก
อันนี้คืออายุเท่าไหร่
โอ้ ตอนนั้น kinn เก้าเก้าสิบขวบเก้าขวบสิบขวบ
หรอ
โอ้โห innocent มาก
ว่านี่ต้องเจอลูกพี
เฮ้ย
innocent มาก
kinn ไม่เกี่ยวกับเรานะ นี่พี่คนนี้เขาเผา
<laughs>
โตขึ้นมาเป็นอย่างนี้
กันขนาดนี้เวลาเที่ยงคืน
เที่ยงคืนสี่สิบห้า
เที่ยง กำลังจะตีหนึ่งแล้วค่ะ
มีข้าวมาแล้วนะ
กินข้าวมาตอนหกโมงเย็น
เนี่ยมีข้าวมาแล้วข้างหน้า
อ๋อข้าวไม่เอาไม่กินข้าวดูชุดเราส
มีผัดไทยด้วิยนะ
ดูชุดเราก่อนกินข้าวยังไงไหว พอดีสบู่โอ้โห
นี่คือน่าจะเหนื่อย
โดนปลุกมาเล่น love scene
ในเวลาตีสามอะ
นี่ตีสามแล้วเหรอ
ตีสามครึ่งแล้วแม่
Oh my god แล้วเราแล้วเราดูเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญมากที่แบบบอก ค่อยๆแนะนำน้องเพราะน้องอายุสิบเจ็ดไงเราก็บอกว่า น้องไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลย <laughs> เอ็นดูอ่ะ
นี่ก็คือโดนเรียกไปโค้ชนะ
เออโดนเรียกไม่โคเพราะว่าน้องมาถึงก็คือจับมือแล้วก็ <laughs> ไม่มีแบบว่า slow motion อะไรอย่างงี้บอกว่าต้องค่อยๆช้าๆ
พร้อมแล้ว กล้อง and action. Cut.
บัวถอยหลังนิดนึง บัวถอยหลัง
Action. Cut.
เฮ้ยเขาดีดแล้ว
ชาร์จแบตมาจาก <laughs> ดีดแรง
เฮ้ยเขาดีดแล้วเขาดีดแทนทุกคนเลย
ดี <laughs> เลยเวลาแล้วไง คือแบบช่วงช่วงยมคือจะแบบตีหนึ่งครึ่งตีสองอะไรเงี้ย แต่พอถ้าเลยเวลาปุ๊บก็คือตื่น อยู่ได้อีกยาว
แมสสามสอง ก็แมสหมดแล้วนะ อืม อ๋อเขาขยับไปอยู่ เปิดแสงให้หน่อย
รถสั้นหน่อยพี่
เดี๋ยวเขาก็ไปนะ โอ้ไม่หมดแล้วไอ้เหี้ยแม่งอยู่กลางเฟรม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแต่ง
ได้ เอาล็อกก่อนเฉดแล้วก่อน
ไม่รู้ทำอะไรไป
ไม่รู้ทำอะไรไป
ไม่รู้ทำอะไรไป ยังไม่ไปอีก
คิดถึงบ้าน
คนคงคิดถึงบ้าน
พร้อม แล้วกล้องจ้ะ and action แล้วก็เดี๋ยวจะมีลมเป่าเนาะ
ครับ ค่อยคิวโอเคครับพี่
ลมเป่าปุ๊บค่อยชิป
ชิปแบบภาพยนตร์หน่อยนะ
and action มา cut อ่ะ
ใบเสร็จ สับเข้าจมูกเลยแบบโอ๊ะเก็บใช้ได้อยู่
กับพี่ตาลัวเลย
เออแบบโอ้โหแรง
ตาไป
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วจ้า กี่โมงนะ เจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่ากว่าเลิกกองแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมงนะ เจ็ดโมงครึ่งก็สำเร็จไปแล้วนะคะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ดูเบื้องหลังกันแบบจุใจเลยนะ แล้วก็ฝาก เอ็ม วี ผิดกติกาของน้อง kinn เอาไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามบัวศรี is Happy ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย